ครูขาน้องป.1มากันหรือยังคะ
คุณครูก็ไม่รู้เหมือนกันบองลองไปแอบดูซิน้องมากันหรือยัง
แล้วก๊อกก๊อกก๊อกน้องป.1น้องป.1อยู่กันไหมคะทำอะไรกันอยู่
น้องป.1มาหรือยัง
รู้เหมือนกันแต่ไม่มีใครตอบบองสักคนเลยค่ะ
เขาตอบแล้วแหละแต่บองไม่ได้ยินงั้นมาสอนน้องกันเลยสวัสดีน้องป.1ก่อน
สวัสดีน้องป.1ที่น่ารักทุกคนค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้บองจะมาสอนอะไรน้องป.1คะ
วันนี้บองจะมาสอนสระอี
สระอีเหรอคะเมื่อวานเราเรียนสระอีวันนี้สระอี บองจำได้หรือเปล่าสระอีเป็นยังไง
อีเป็นสระเสียงยาวก็คล้ายๆสระอินั่นแหละค่ะแต่มันมีหางหนึ่งเส้น
โอ้โหบองนี่รู้จักทุกสระเลยจำแม่นเลยนะคะ
ก็บองตั้งใจฟังเวลาคุณครูสอนน้องป.1
ตั้งใจให้ทุกวันนะมาวันนี้เรามาเรียนสระอะไรนะ
อีค่ะ
สระอีมาแต่คุณครูว่าบองอยู่ตรงนี้คุณครูไม่ได้สอนแน่ๆเลยต้องเอาบองไปเก็บก่อน
แต่คุณครูว่าบองอยู่ตรงนี้คุณครูไม่ได้สอนแน่ๆเลยต้องเอาบองไปเก็บ
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะไม่ให้พูดแล้วไหนอะปุ่มปิดอยู่ไหนอะบองเอาไปซ่อนหรือเปล่า
ปิดแล้วนะไม่ให้พูดแล้วไหนคุณปิดอยู่ไหน
วันนี้เรามาเรียนสระอีที่มีตัวสะกดกันนะคะสระอีก็เป็นสระเสียงยาวแล้วก็เป็นสระที่จำง่ายอีกสระหนึ่งนะคะออกเสียงง่ายๆเลยสระอีเมื่อกี้บองบอกแล้วว่าคล้ายๆกับสระอีแต่มีหางหนึ่งเส้นนะคะมีหางหนึ่งเส้นมาดูกันเลยดีกว่าสระอีขึ้นมาเลยสระอี แบบนี้เรียกว่าสระอีใช่ไหมคะสระอีตั้งอยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะต้องอยู่ด้านบนเอาไปไว้ด้านหลังได้ไหมคะไปไว้ข้างหลังได้ไหมไม่ได้ต้องอยู่ข้างบนนะคะสระอีสระอีไหนลองทดสอบสระอีหน่อยอ้าวคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ตออีตี ผออีผี มออีมีดออีดี รออีรีเดี๋ยวเรามาดูคำที่ผสมสระอีและมีตัวสะกดมันจะเป็นแบบไหนมาดูกันมาเริ่มต้นเลยคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่ามออีมีมออีมีแบบนี้ไม่มีตัวสะกดเรียกว่าแม่กอกาใส่ตัวสะกดเข้าไปวันนี้เอาเป็นดอเด็กเข้ามาดอเด็กเป็นแม่กดนะคะแม่กดเข้ามาสะกดว่ายังไงนะมออีดอมีดมออีดอมีดง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะสะกดง่ายๆเลยมออีดอมีดนะมออีดอมีดได้นะคะทีนี้เรามาสะกดกันเลยทีนี้มาฝึกสะกดกันเริ่มต้นที่แม่กกแม่กกสะกดด้วยกอไก่นะคะวันนี้แม่กกสะกดด้วยกอไก่มาคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งสะกดว่าออีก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 เอาอีกมีอีกอีกอ่านอีกออีกออีกได้นะคะอีกได้ไปได้ คำต่อไป ปออีกอปีกปออีกอปีกปออีกอปีกไก่มีปีกนกมีปีกแล้วคนมีปีกไหมคะคนไม่มีปีกคนมีแขนไม่มีปีกปออีกอปีกไปได้คำต่อไปคำนี้สะกดพร้อมกันซออีกอซีกซออีกอซีกแบ่งซีกแบ่งครึ่งนะคะซีกซออีกอซีกได้นะอ้าวผ่านไปแม่กกต่อไปแม่ กดแม่กดแม่กดวันนี้สะกดด้วยดอเด็กเริ่มต้นที่คำที่หนึ่งแม่กดนะคะ สะกดพร้อมกันค่ะดออีดอดีดดออีดอดีดดีดดีดกีตาร์ดีดได้นะคะดีดคำต่อไป รออีดอรีดรออีดอรีดรีดผ้ารีดได้นะคำต่อไปค่ะ ซออีดอซีดซีดหน้าซีดซีดได้นะคะอ้าวไปได้แม่กดผ่านไปแล้วต่อไปแม่กบ แม่กบวันนี้สะกดด้วยบอใบไม้บอใบไม้นะคะอ้าวมาสะกดพร้อมกันค่ะคำที่หนึ่งบออีบอบีบบออีบอบีบบีบบีบคำต่อไป ถออีบอถีบถออีบอถีบถีบถีบคำต่อไป รออีบอรีบรออีบอรีบรีบรีบได้นะคะเรียบร้อยแม่กบไปกันต่อที่แม่กลมแม่กลมสะกดด้วยมอม้ามาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ ทออีมอทีมทออีมอทีมทีมทีมคำต่อไป บออีมอบีมบออีมอบีมบีมได้นะคะและคำต่อไป รออีมอรีมรีมรีมได้นะคะแม่กลมไปกันต่อที่แม่ต่อไปเป็นแม่กลแม่กลสะกดด้วยนอหนูนอหนูนะคะวันนี้เป็นนอหนูอ้าวมาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะปออีนอปีนปออีนอปีนปีนปีนได้นะต่อไปคำที่สอง จออีนอจีนจออีนอจีนจออีนอจีนและคำสุดท้าย ยออีนอยีนยออีนอยีนยีนยีนได้แล้วนะคะ
ฝึกอ่านสะกดคำ
มาที่คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ รออีดอรีดรออีดอรีดพออาผาไม้โทผ้ารีดผ้ารีดผ้ารีดผ้าได้นะคะอ่านว่ารีดผ้าอ้าวไปได้คำต่อไปชออาวอชาวจออีนอจีนชาวจีนชาวจีนคำนี้อ่านว่าชาวจีนชาวจีนไปได้ชาวจีนต่อไปสะกดพร้อมกัน บออีบอบีบมออือมือบีบมือบออีบอบีบมออือมือบีบมือบีบมือบีบมือได้นะคะบีบมือคำต่อไป ปออีกอปีกปออีกอปีกกอไอไก่ไม้เอกไก่ปีกไก่ปออีกอปีกกอไอไก่ไม้เอกไก่ปีกไก่ปีกไก่ได้นะปีกไก่เอาไปค่ะต่อไป สะกดพร้อมกันค่ะรออีบอรีบมออามารีบมารีบมารีบมาไวๆรีบมารีบมาแล้วก็รีบไปคำต่อไปสะกดพร้อมกันปออากอปากซออีดอซีดปากซีดปากซีดปากซีดได้นะคะเอาได้คำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ มออีมีออีกออีกมีอีกมีอีกมีอีกได้นะคะคำต่อไป สะกดค่ะชออีดอฉีดยออายาฉีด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 ยาได้นะคะฉีดยาคำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะสออีสีไม่เอกสี่ซออีกอซีกสี่ซีกสี่ซีกสี่ซีกได้นะคะอ้าวไปและคำสุดท้ายคำนี้สะกดพร้อมๆกันปออีนอปีนรออัวรัวไม้โทรั้วปีนรั้วปีนรั้วปีนรั้วได้นะคะปีนรั้วเอาไปได้คำสุดท้ายอ่านเรียบร้อยไป10คำแต่ต้องทบทวนอีก1ครั้งพร้อมเข้าที่ระวังไป รีดผ้า รีดผ้า ชาวจีนชาวจีนชาวจีน บีบมือบีบมือบีบมือ ปีกไก่ปีกไก่ปีกไก่ รีบมารีบมารีบมา ปากซีดปากซีดปากซีด มีอีกมีอีก ฉีดยาฉีดยาฉีดยา สี่ซีกสี่ซีกสี่ซีกและสุดท้าย ปีนรั้วปีนรั้วปีนรั้วได้นะคะปีนรั้วไปได้ทบทวนเรียบร้อย10คำเดี๋ยวคุณครูจะเลือก5คำไปเขียนตามคำบอกกันไปค่ะเปิดสมุดดินสอยางลบพร้อมเปิดสมุดเขียนตามคำบอกกันค่ะ พร้อมจะเขียนตามคำบอกแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วนะเตรียมดินสอให้พร้อมค่ะมาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งเลย คำที่หนึ่งคำว่า รีดผ้า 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 รีดผ้าเขียนยังไงคะ สะกดด้วยอะไรเอ่ย รออีดอ รีด สะกดด้วยดอเด็กนะคะ รอ อี รออีดอรีด ผออาผาไม้โทผ้า รีดผ้านะคะ รออีดอรีด ผออาผาไม้โทผ้า รีดผ้า ไปต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ ข้อสองคำว่า ปีกไก่ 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 เฉลย ปีกไก่ ปออีกอ ปีก ปอ อี กอ ปีก กอไอไกสระไอไม้มลาย กอไอไกไม้เอกไก่ ปีกไก่นะคะ ถูกกันไหมคะ ตรวจเลย ต่อไปไปกันที่ข้อ 3 ข้อ 3 คำว่า รีบมา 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 มาเฉลยคำว่ารีบมา รออีบอรีบ รอ อี บอ รีบ มออา มา รีบมา ตรวจเลยค่ะ ถูกกันทุกคนแน่ๆ เลย ไปกันต่อเลยข้อ 4 ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 คำว่า ฉีดยา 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 เฉลยค่ะ ฉีดยา ฉอ ใช้ฉอชิงนะคะ ฉอ ฉออี ดอฉีด ยออายา ฉีดยา แล้วก็ไปกันต่อข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคำว่า ปีนรั้ว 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 เฉลย ปีนรั้ว ปออีนอ ปีน ปอ อี นอ ปีน รอ อัว รัว ไม้โท รั้ว ปีนรั้ว ได้นะคะ 5 ข้อ เอาตรวจก่อนเลย ถูกไหมคะ ตรวจเลยค่ะ ใครผิดข้อไหนแก้นะคะ แก้ในช่องนี้นะ ใครผิดข้อไหนแก้ก่อนเลย แล้วก็เขียนซ้ำอีกครั้งนะคะ ส่วนคนที่ถูกแล้วก็เขียนซ้ำอีก2ช่องนี้เหมือนกันเลย ได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำตอนที่ว่างๆนะ แต่อย่าลืมต้องทำให้เสร็จนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย คนผิดแก้เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะ ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวย้อนกลับมาดูกันได้นะ คุณครูไปที่แต่งประโยคนะคะ ไปกันต่อที่แต่งประโยค เลือกคำ เลือกมา2ข้อ คำไหนดี คุณครูเลือก ข้อ3กับข้อ4ก็แล้วกัน รีบมากับฉีดยา รีบมากับฉีดยา นักเรียนเลือกตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนของคุณครูก็ได้นะ รีบมา รีบมาแต่ถ้าใครยังเขียนเองไม่ได้ก็ลอกของคุณครูก่อนนะ แต่คุณครูจะบอกว่า วันนี้คุณครูจะแต่งประโยคให้ดูเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวหลังจากนี้นักเรียนจะต้องแต่งประโยคเองนะคะคุณครูจะไม่เขียนให้ดูแล้วนะคะดังนั้นวันนี้ตั้งใจดูดีๆเลยวันต่อๆไปนักเรียนต้องเลือกคำเองและแต่งเองเลยนะคะมาแต่งประโยคเริ่มต้นประโยคต้องถามว่าใคร รีบมาใครใครคะ อ้าว ใครรีบมาใครดี เราจะแต่งว่าอะไรดี ใคร นักเรียนจะดูในแผ่นนี้ก็ได้หรือดูจากที่อื่นก็ได้นะคะวันนี้คุณครูแต่งให้ดูคำว่ารีบมาคุณครูจะแต่งว่า พ่อ พออพอ ไม้เอกพ่อ พ่อ พ่อทำอะไรพ่อบอก บอก บอก พ่อบอก ให้ พ่อบอกให้น้อง นองอนอง ไม้โทน้อง พ่อบอกให้น้องรีบมา ข้อหนึ่งเสร็จแล้วพ่อบอกให้น้องรีบมา ต่อไปไปที่ข้อ2นะคะฉีดยาต้องเริ่มต้นประโยคด้วยการถามว่าใครใครดีคะใครฉีดยาดี ใครดีใครดีวันนี้ใช้คำว่าคุณครูใช้คำว่าฉันชออะนอฉัน ฉัน ฉัน ชอ อะนอฉันสระอะแปลงร่างลืมหรือยังคะฉัน ไป ไปไหนไปฉีดยาชออีดอฉีด แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะแต่ว่าแต่งได้อีกนะให้ยาวได้อีกเราจะแต่งว่าฉันไปฉีดยา2เข็มฉันไปฉีดยากับคุณแม่ฉันไปฉีดยาที่โรงพยาบาลคุณครูเติมอีกเติมอีกฉันไปฉีดยาที่ ทออีทีไม้เอกที่ โรง รอโองอโรง โรง พยาบาล พอ ยอ อา พยา บอ อา ลอ บาล อ้าวฉันไปฉีดยาที่โรงพยาบาลใครจะแต่งเองไม่เหมือนคุณครูก็ได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังทำไม่เป็นเขียนไม่เป็นก็ดูของคุณครูก่อนแต่เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าวันนี้คุณครูจะเขียนให้ดูเป็นวันสุดท้ายแล้ววันต่อๆไปนักเรียนต้องเขียนเองนะคะและอย่าลืม2ช่องนี้ทำให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ววันนี้จบ
มาแล้วมาแล้วคุณครูไม่ต้องเรียกเลยบองมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องเรียกเลยใช่ไหมคะมาแล้วแสดงว่าอยากเจอน้องป.1 เอามาใกล้ๆคุณเพราะว่าบองอ่ะไม่มีหู
นี่ มีหู
บองมีหูไหมคะบองไม่มีหูแล้วบองได้ยินได้ยังไงเนี่ย
หูแล้วบองได้ยินได้ยังไงเนี่ย
น่าสิเวลาคุณครูพูดบางคำมาบองพูดตามไม่ถูกเลยเพราะว่าบองไม่มีหูนี่เอง
เวลาคุณครูพูดบางคำมาบองพูดตามไม่ถูกเลยเพราะว่าบองไม่มีหูนี่เอง
วันนี้คุณครูสอนสระอะไรนะคะ
คุณครูสอนเรื่องสระอีมีตัวสะกดค่ะ
อ๋อจ้าไหนบองลองมาสะกดตามคุณครูนะคะรออีดอรีด
อีแบรี่
ชัดๆรอเรือชัดๆรออีดอรีด
เหลือชัดๆ แบอีแบรี่
ปออีกอปีก
แบอีกอปีก
ออีกออีก
แบอีกออีก
ซออีกอซีก
แบอีกอซี
ปออีนอปีน
แบอีนอปีน
จออีนอจีน
อาจีน
จอด้วยจอด้วยจออีนอจีน
ด้วยจออีนอจีน
อ๋อจอจานด้วยรออีบอรีบ
แบรี่
รอเรือด้วยรออีบอรีบ
รออีแบรี่
รออีบอรีบ
แบรี่
รออีบอรีบ
แบอีแบรี่
นั่นแหละ
หนึ่งจ๋าน้องปหนึ่งจำสระได้หมดทุกสระหรือยังคะถ้ายังจำไม่ได้ต้องไปฝึกฝนฝึกเขียนไปดูเยอะๆนะคะ
ใครยังจำสระไม่ได้บ้างคะต้องกลับไปฝึกฝนทบทวนเยอะๆนะคะตอนนี้บองเก่งแล้วนะจำสระได้ทุกสระเลย
ใครยังจำสระไม่ได้บ้างคะต้องกลับไปฝึกฝนทบทวนเยอะๆนะคะตอนนี้บองเก่งแล้วนะจำสระได้ทุกสระเลย
บองพอพูดยาวๆบองพูดได้ยาวเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลาน้องป.1 ก่อนวันนี้จบแล้ว
มาลาน้องปหนึ่งก่อนวันนี้จบแล้ว
วันนี้จบแล้วนะคะเรื่องสระอีมีตัวสะกดใครที่ยังไม่เข้าใจก็ดูใหม่ดูซ้ำนะคะแล้วอย่าลืมทบทวนบ่อยๆอ่านเยอะๆนะคะ
นี้จบแล้วนะคะเรื่องสระอีมีตัวสะกดใครที่ยังไม่เข้าใจก็ดูใหม่ดูซ้ำนะคะแล้วอย่าลืมทบทวนบ่อยๆอ่านเยอะๆนะคะ
แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
เอาบ๊ายบายก่อนโบกมือด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนโบกมือด้วยบ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้บองจะไปไหนต่อคะ
บองไม่ไปไหนแล้วบองจะนอนอย่างเดียวเลยขาบองอยากใส่ชุดสวยๆคุณครูหากระโปรงสวยๆให้บองใส่ด้วยสิคะ
อ๋อบองอยากใส่กระโปรงสวยๆเหรอเดี๋ยวคุณครูไปหาดูก่อนนะว่ามีไหมบองก็ตัดเองสิผ้ามีเยอะแยะบองเอาไปตัดดูนะใส่กระโปรงตรงนี้โอ้
ผ้ามีเยอะแยะบองเอาไปตัดดูนะ